ใจเย็นน้องดึงไว้ดึงไว้หลังมีหลัง
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้คุณอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม CHINNAMO นะครับแล้ววันนี้ก็กลับมาเตะบอลกันเช่นเคยนะครับ
เยี่ยม ยูนฝากได้ หลังเข้า
ซึ่งวันนี้เราฟอร์มดีกันมากครับคัดมาให้ดูยาวๆเลยครับเพราะว่าเราไม่แพ้สักตาเลยนะครับ มาดูครับว่าฟอร์มจะเป็นยังไงนะครับเกมแรกเราเจอกับทีมสีฟ้า
เดินเดินเดิน
ทีมสีฟ้าได้โอกาสเตะเปิดเกมขึ้นมาครับ
ของเรา
แล้วตรงนี้สีฟ้าเขาทำบอลกระชอกมาที่ผมครับ ผมก็ทำชิ่งกับน้องปอน น้องปอน เห็นน้องมิกครับ หลุดเดี่ยวผมก็แทงไปโอ้โหแต่ว่าโกก็ออกมาไวครับยังเซฟไว้ได้ครับ ปล่อยรันยาวๆนะครับ เพราะว่าเกมค่อนข้างที่จะเข้มข้นนิดหนึ่ง
พี่กิม
สีฟ้าขึ้นมา น้องปอนตามประกบครับแล้วตรงนี้เขาจ่ายบอลพลาดครับ
ปอดปอดไป
ผมก็เลี้ยงจี้ขึ้นไปครับจ่ายไว้น้องมิกด้านขวา น้องมิก หาเพื่อนจ่ายครับแล้วตรงนี้จ่ายเข้ามาให้ผมผมยิงตามน้ำแต่ว่าบอลมันยังไม่มีน้ำหนักครับ
โทษโทษโทษ
ยังไม่ไกลตัวโกมากเซฟไว้ได้ครับ สีฟ้าได้บุกสวนกลับมา
นิดเดียว
แล้วจ่ายมาทางขวาจังหวะนี้พี่คิมตามประกบอยู่
ถึงถึงถึงตัวถึงตัว
พี่เขา โดนจิ้มครับแต่ว่าบอลกระชอกไปที่พี่เบอร์ห้าได้ยิงครับชนเสา
ยังไม่ออกยังไม่ตก
น้องปอนยังจับบอลเล่นต่อได้ครับบอลยังไม่ตาย
นี่เยี่ยมเยี่ยมปอน กลางมีอยู่มี
กระชากขึ้นไปจ่ายให้กับน้องหยุนน้องหยุน ดึงรอเพื่อนนิดนึง แล้วไหลมาให้ผมครับผมเห็นน้องมิกยืนอยู่เสาสองเปิดไปครับแต่บอลมันไม่สูง
ไอ้ยะนิดเดียวเก็บบอลไปกิม
เขายังสกัดไว้ได้ครับพี่คิมเก็บจังหวะสองจังหวะนี้ เบอร์สิบเอ็ด กระชากเลี้ยงขึ้นไป แล้วป้ายมาครับทางนี้แต่ว่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
น้องอาร์มครับยังเคลียร์ออกไปได้ครับเป็นลูกเตะมุมของสีฟ้าครับเปิดขึ้นมาบอลเลยไปที่เสาไกลครับพี่เขายังเก็บบอลเล่นต่อได้
ตัววิ่งตัววิ่ง เดินเดินเดิน
จังหวะนี้คืนไปแล้วน้องมิก
เยี่ยม
ขยันครับหลุดเดี่ยวไปจังหวะนี้ยังไงยิงโอ้โหแต่มันตรงตัวครับ พี่เขายังเซฟได้ ตัดกลับมาเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของสีฟ้าสีฟ้าเล่นสั้นแล้วแล้วยิงดูครับชนเสาอีกแล้วครับ
ตัวใกล้ตัวใกล้ตัวใกล้
รอดการเสียประตูไปได้ครับทีมผม
พี่กิมไปบอลหน่อย
ทีมผมได้ขึ้นเกมบ้างน้องปอนได้พี่คิม
เยี่ยมพลิกได้พลิกได้
พี่คิมเลี้ยงขึ้นไปแล้วตรงนี้หาตัวจ่ายแต่ไม่มีครับ โดนแย่งไปได้แล้วสีฟ้าพี่เบอร์ห้า เลี้ยงกินแดนขึ้นไปจ่ายไปพี่เบอร์สิบเอ็ดบีเบอร์สิบเอ็ดได้ลองยิงด้วยซ้ายแต่ว่าโกผมก็ยังคุม
ก็
ตำแหน่งได้ดีครับ
กลางได้กลางได้ปะ
แล้วตรงนี้ออกบอลตรงกลางไหมผม ผมโดนเข้าบอลเร็วข้างหลังครับแต่ยังไม่เสียบอลตรงนี้ เลี้ยงขึ้นมาครับแล้วจ่ายเข้าไปให้ตรงกลางน้องมิกน้องมิกเลี้ยงวนออกไปทางขวา น้องมิกหมุนแล้วคืนให้พี่คิมพี่คิมปายออกไปด้านซ้ายให้กับน้องปอน น้องปอนตรงนี้ ลองยิงไกลดูครับแหมแต่มันไกลไปหน่อยครับ แล้ว
เดินเลยหยุนตัดแล้ว
สีฟ้า ขึ้นเกมทันทีครับ
เยี่ยม
ยังคงครองบอลไว้ได้
มิกช่วยหน่อยมิกช่วยหน่อย
รอจังหวะวิ่งครับแล้วแทงให้พี่เบอร์สิบเอ็ดวิ่ง
พี่เกมถึงก่อน
พีคีตรงนี้น่าจะถึงก่อนแต่ว่าเขายังไปทันครับ พี่เบอร์สิบเอ็ดยังเลี้ยงรอเพื่อนอยู่ แล้วคืนมา ลองยิงไกลดูครับน้องอาร์มสกัดไว้ได้ครับบอลกระชอกมาที่ผม
ไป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 
ผมก็เลี้ยงกินแดนขึ้นไปครับตรงนี้รอคนวิ่งนำทางป้ายไปให้กับน้องหยุนน้องหยุนกระดกไปให้น้องมิกแต่มันสั้นไปนิดนึงครับแต่โชคดีครับทีมผมยังได้ทุ่ม
ตัดให้หน่อยตัดให้หน่อย
น้องมิกทุ่มกับไม้ผมครับผมก็โดนลุมสามครับตรงนี้พยายามจะหาช่องจ่ายแล้วก็ดึงแทงไว้ให้กับน้องมิกน้องมิกป้ายมาน้องหยุนหลุดเดียวยิงเข้าไปครับนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้โห มาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับต้องชมตัวเองครับแหมผมนี่เล่นดีจริงๆดูครับ ดึงมาสามตัวครับแล้วก็จ่ายหลุดให้น้องมิก มีพื้นที่เพียบครับ ทำให้น้องหยุนมีโอกาสในการยิงเน้นๆแบบ แบบง่ายอ่ะเออไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะนะครับนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ สีฟ้าได้เขี่ยขึ้นมาครับ คืนไป พี่เขาก็ ไม่รีบครับยังมีเวลาอยู่เปิดยาวขึ้นมาจับบอลน้องมิก
ของเรามิก
ยังพัวพันอยู่พี่เบอร์ห้าครับพี่เบอร์ห้าจ่ายไปพี่เบอร์สิบเอ็ดพี่เบอร์สิบเอ็ดแต่งเข้าซ้ายแล้ว เปิดเข้ามาบอลมันคุกคิกอยู่หน้าโก แล้วยังไงน้องมิกพยายามจะสกัดพี่เบอร์สิบเอ็ด
เยี่ยมมากโยน
จ่ายติดน้องหยุนแล้วจิ้มออกมาบอลมาตกที่ผมผมก็รีบเปลี่ยนเป็นลูกทันทีครับจากเกมรับแล้วป้ายไปน้องหยุนน้องหยุนน้องหยุนจับแล้วโยกซ้ายโยกขวาแล้วป้ายไปโอ้โหไปที่เสาสองครับแต่น้องปอนไม่มาตามนัดครับ ไม่รู้จังหวะกันครับตรงนี้แล้วน้องหยุนได้จังหวะ
โยนโยน
เล่นบอลตรงกลางนี้พลิกผมพลิกไปป้ายไปน้องปอนน้องปอนเลี้ยงขึ้นมาแล้วโยกแล้วยิงโอ้โห คมเสียนี่อะไรวันนี้น้องปอนไม่รู้ไปกินอะไรมาดูครับ หักเข้าในแล้วยิงครับบอลมันตกพื้นครับทำให้เซฟยากขึ้นนำสองต่อศูนย์ พี่คิมได้บอลขึ้นมาจากผู้รักษาประตู ให้น้องหยุนน้องหยุนจ่ายไปครับปอนยิงจังหวะแรกไม่จับครับโอ้โห สามศูนย์ และเกมนี้ก็จบไปครับ และในเกมต่อมาครับเจอกับทีมพี่เอ็มหัดเทพนะครับสีส้ม ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย ตัดมายาวนิดนึงนะครับเพราะว่าผมอยากจะสดุดีความสามัคคีของทีมผมนะครับทีมผมเล่นรับซะเยอะครับเกมนี้ ต้องอดทนกันมากเลยทีเดียวนะฮะ ก็จังหวะนี้น้องมิกได้โอกาสทางขวาแล้วป้ายให้น้องหยุนน้องหยุนได้ยิงครับแต่ติดบล็อกเป็นลูกเตะมุม น้องมิก ง้างตีนเปิดขึ้นมาแล้วหยุนได้มงครับแต่มันย้อนหลังนิดนึงครับทำให้คุมบอลยาก บอลอยู่ที่พี่เอ็ม พี่เอ็มป้ายไปให้กับพี่เบอร์สิบสองพี่เบอร์สองแพ่งมาให้น้องพีน้องพีแต่งเข้าขวาแล้วบอลมันยาวไปนิดนึงครับ แต่สีส้มยังได้บุกต่อ ต้องบอกเลยครับว่าทีมนี้เนี่ยครองบอลเก่งมากครับทีมผมจะเล่นรับซะเยอะนะครับในเกมนี้ แล้วสีส้มครับค่อยๆตั้งเกมขึ้นมา ป้ายมาครับ ทางด้านซ้าย แล้วได้พี่เอ็มพี่เอ็มแต่ง จ่ายติดครับแต่พี่เอ็มยังใจเย็นอยู่ครับคึงคึงคึงแล้วคืนกลับมา
ยิงทัน
เนี่ยครับเขาเล่นใจเย็นมากเขาไม่ผีผามนะคือแบบค่อยๆเซตบอลขึ้นมา พี่กางเกงดำจ่ายมาให้น้องพีน้องพี ตรงนี้ยังเสียบอลแต่ว่าเป็นลูกทุ่มของสีส้มครับ
ลองเจ็บ
สีส้มทุ่มขึ้นมา ใจเย็นครับคืนกลับไป
สงสัยจะโดนขึงอ่ะ
พี่เบอร์สิบสามหาจังหวะจ่ายตรงนี้
สงสัยจะโดนขึง
แล้วมาดูครับนี่ครับ คือ หาบอลไม่เจอครับ ฝั่งสีส้มได้ครองบอลเยอะมาก แล้วพี่เอ็มป้ายออกไปที่ริมเส้น ตรงนี้ไปไม่ได้ครับ โดนลุมสอง ต้องเล่นรับแบบอดทนนิดนึงครับ
เดินเลยเดินเลย
บอลอยู่ที่พี พีทำชิ่งกับพี่เบอร์สามป้ายไว้ด้านซ้าย
เดินเดิน ดีมาจิ้มมา
แล้วน้องมิกแย่งมาได้น้องหยุนได้สวนกลับตรงนี้ครับ รอตัวจ่ายผมวิ่งเติมมาตรงกลางแต่น้องหยุน ไม่ให้ครับจะไปเองแล้วเสียบอลตรงนี้พี่เบอร์สามแย่งได้ไปไปตรงกลาง
ไม่เล่นเลย
แล้วพี่เบอร์สิบสองตรงนี้ครับ เลี้ยงขึ้นมาจ่ายแทงทะลุช่องไปแต่ว่ามันยาวนิดนึงครับ ออกข้างไป ทีมผมขึ้นเกมขึ้นมาครับน้องอาร์มตรงนี้ดึง แล้วแทงไปให้กับน้องมิกตรงนี้มีพื้นที่ครับน้องมิกเลือกยังไงเลือกยิงเองครับโอ้โหข้ามคานไปแบบไม่ได้ลุ้นครับไม่เป็นไรครับถือว่าได้จบ
พี โอ้โหใจคอ
แล้วตรงนี้ครับบอล ขึ้นมาครับป้ายไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เบอร์สองเล่นจังหวะเดียว
เดินหน่อยปอนเดินหน่อย
พี่เบอร์สามลองยิงดูครับโอ้โหแล้วมันคม้เสนี่กระไร
โอ ยห่างหน่อย
คือมันคมไปไหน
ห่างหน่อยเดียวก็โดนแล้วอ่ะ
คมอย่างกับมีดนะครับคือประกบห่างนิดเดียวครับ
กลางเขามีสองตัวเลย
โดนยิงทันที โกหมดสิทธิ์เซฟครับลูกนี้ผมโดนนำก่อน หนึ่งศูนย์ น้องปอนให้มาที่ผมผมจ่ายไปน้องยุนครับน้องยุนแต่งเข้าซ้ายแล้วยิง บอลยังไม่ตรงกรอบครับ แต่ก็ใกล้เคียงขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วผมก็ต้องเล่นรับต่อไปครับดูครับ คือเขาลุกครองบอลกันดีมากครับทีมผมจะเล่นรับซะเยอะครับเกมนี้ จนตอนนี้ครับทีมผมเริ่มทนไม่ไหวครับ คือมันโดนนำเยอะครับพี่คิมจ่ายไปกับน้องปอนไม่ตรงครับตรงนี้พี่กางเกงน้ำเงิน น้องอาร์ม น้องอาร์มจ่ายไหมผมผมต้องคายบอลเร็วครับเพราะว่าไม่มีพื้นที่เล่น พี่คิม แทงไหมกับปอนปอนตรงนี้จ่ายไปกับน้องหยุนน้องหยุนขึ้นมาที่ริมเส้นฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเลี้ยงจี้ขึ้นมาแล้วยิงครับโอ้โห เป็น ลูกเตะมุมครับ
มิก
น้องมิก เล่นสั้นไหมผมผมเห็นตรงกลางน้องหยุนหลุดอยู่ หาช่องจ่ายเข้าไปแล้วแล้วยิงครับโอ้โหแต่มันปิ้นข้ามคานไปครับลูกนี้แล้วตอนนี้ก็ผมสั่งทีมครับเพสสูงแล้วเพราะว่าสกอร์โดนนำครับถ้าเล่นรับต่อไปเนี่ยรอแพ้อย่างเดียวครับ
เพจสูงเลยนะตัวใกล้นะเพจสูงเลยนะตามแล้วดีปอน
คือเข้าเร็วครับใครได้บอลปุ๊บถึงตัวทันที น้องปอนทุ่มกันไหมพี่คิม พี่คิม จับบอลแล้วโดนจิ้มออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่ม พี่คิมทุ่มไม่ปอนปอนบังบอลเอาไว้ครับบังบอลแล้วป้ายไปก็หยุน
ปอน เข้า
หยุนแต่งเข้าขวาแล้วยิงทันทีครับติดบล็อกพี่เอ็ม สีส้ม
ช่วยกันช่วยกัน
นี่ครับทีมผมช่วยกัน press ครับแล้วดูครับจนได้โอกาสยิงจังหวะนี้ครับน้องปอน
เคปอน ช่วยกัน
ช่วยทีมตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับต้องชมความขยันของทีมผมนะ
ช่วยกันวิ่งหน่อย อย่าให้มีตัวว่าง
ที่ช่วยกัน press จนได้ยิงประตูครับ แล้วพี่กางเกงน้ำเงินครับ ป้ายไป
เดินบีบไปเดินบีบไป
ให้กับพี่เอ็มตรงนี้พี่เอ็มเปิดออกมาทางขวา
พี่กิมบีบเลยซ้อนอยู่
ให้พี่เบอร์สามพี่เบอร์สามเลี้ยงตัดเข้ามาโดนลุมสองครับดูครับดูการ press ของทีมผม แล้วตรงนี้ผมได้บอล เปลี่ยนแกนออกไปให้กับน้องอาร์มฝั่งขวาครับ น้องอาร์มก็มีพื้นที่ได้เลี้ยงขึ้นมาแล้วจ่ายให้ผมแต่มันย้อนหลังมาหน่อยครับ น่าเสียดายการบุก เป็นลูกทุ่มของสีส้ม สีส้มทุ่มขึ้นมาครับ พี่กางเกงน้ำเงินจ่ายมาตรงกลางแล้วทีมผมถึงเร็วทันทีพี่คิมปายไปกับน้องหยุนน้องหยุนแต่งเข้าขวาแล้วซัด
เค
โอ้โห ขึ้นนำสองต่อหนึ่งครับดูภาพช้าอีกครั้ง
เยี่ยมยน
ตบมือให้เลยครับยอดเยี่ยมจริง คือทีเกมนี้เนี่ยทีมผมอาจจะไม่เล่นสวยงามนะเพียงแต่ว่า เรื่องสปิริตช่วยกันเล่นเนี่ยต้องชื่นชมครับ
พี่กิมหลังเข้า
นานๆทีทีมผมจะเล่นได้อย่างนี้นะครับเนี่ย
เยี่ยเยี่ย
แล้วนี้เป็นลูกเตะมุมครับเปิดขึ้นมาน้องพีได้ง้างยิงแต่ไม่ตรงกรอบครับบอลมาตกที่ผม ผมก็เลี้ยง แล้วก็จ่ายน้องปอนตรงกลางน้องปอนจับบอลยาวนิดนึงครับโดนแย่งไปได้พี่กางเกงน้ำเงิน
ปอนได้อยู่
จ่ายพี่พี่ทำชิ่งพี่เบอร์สิบสองพี่เบอร์สิบสองได้ลองยิงดู ขออภัยครับพี่เบอร์สิบสี่ครับยิงดูครับแต่ว่า ตรงนี้เป็นลูกทุ่มของทีมผม น้องหยุนทุ่มเข้ามาให้น้องอาร์มน้องอาร์มจ่ายไหมผมผมโดนประกบเร็วโดนจิ้มจากข้างหลังครับ
อีกได้แล้ว
แล้วเสียบอลไป ก็พยายามเพสเอาบอลคืนครับตอนนี้ พี่กางเกงน้ำเงินเลี้ยงแต่ว่าแหมมันยาวออกข้างไปครับ
ออกครับ
เป็นลูกทุ่มทุ่มยาวไปฝั่งหนึ่งให้พี่คิม
พี่กิมระวังมี
พี่คิมเปิดจังหวะเดียวกะให้น้องปอนหลุดเดียวไปยิงแต่มันยาวไปนิดนึงครับเลยไปถึงผู้รักษาประตู
ปอน
ขึ้นเกมมาครับกางเกงน้ำเงินพี่กางเกงน้ำเงินได้บอล
ในโซนในโซนในโซน
แล้วป้ายมาตรงกลางครับพี่เบอร์สิบสาม
โนน
พี่เบอร์สิบสาม หาตัวจ่ายครับ ป้ายออกไปให้พี่เบอร์สิบสอง พี่เบอร์สิบสองคืนไปพี่เบอร์สิบสาม
เดินเดินเดิน
พี่เบอร์สิบสาม พลิกบอลได้ครับตรงนี้แล้วป้ายออกมาให้พี่เบอร์สิบสี่พี่เบอร์สิบสี่ได้ลองยิงดูครับแหม ตรงกรอบครับแต่โกผมยังเซฟได้ครับแล้วตรงนี้น้องหยุนได้บอลดึงจังหวะ
หยุน
หลบพี่เวฟสี่ไปหนึ่งตัวแล้วตรงนี้ไปที่ริมเส้นน้องมิกน้องมิกจ่ายตรงนี้โอ้โหน้ำหนักมันไม่ได้ครับ
หยุนหยุน กลางกลาง
ทำให้เขาเขี่ยวไปได้น้องอาร์มมุง ออกข้างไหมครับ
ลงมาลงมา
และใกล้จะหมดเวลาครับสีส้มมีโอกาสบุก อีกไม่เยอะครับตรงนี้น้องพีจับบอลได้ให้พี่เอ็มพี่เอ็มครึ่งพี่เอ็มครึ่ง แล้วยังไงพี่เอ็มครึ่งไปด้านซ้ายแล้วป้ายไปตรงกลางน้องพีน้องพีจับบอลให้พี่เบอร์สิบสองยิงลูกนี้โอ้โหมันถากเสาไปนิดเดียวเกือบตีเสมอได้ครับทำให้เกมนี้จบไปสองประตูต่อหนึ่ง เกมต่อมาครับเจอกับทีมสีฟ้าอีกครั้งหนึ่ง ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย ผมยิงสวยมากนะติดตาม แบบติดตามรอได้เลยนะครับตรงนี้ ผมจิ้มบอลได้แล้ว จิ้มไปให้น้องหยุน
ยุน
น้องหยุนก็ผิวหลบไปสองคนครับตรงนี้แล้วคึงให้น้องมิกน้องมิกป้ายกลับเข้ามาครับน้องหยุนจับยาวไปหน่อยครับ
ต้องเข้าแล้วเฮียเป็นไงอะริมเส้นฟอนริมเส้นริมเส้น
ทำให้ไม่ได้ยิงในจังหวะนี้ แล้วพี่เบอร์สิบเอ็ดได้บอลโดนลุมสองครับตรงนี้ บอลกระชอกมาผมพลิกบอลทันทีครับ แล้วได้บุกทันทีจับกล้องนิดนึงแล้วยิงไกลเสียบสามเหลี่ยมแบบโคตรฟุกนานๆที่ผมยิงได้แบบนี้นะครับเนี่ย น้องหยุนมาร่วมทำความยินดี
โคตรฟุกเลยว่ะเฮีย
ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับ ยิงแล้วมันโอ้โหมันเสียบมุมแบบ ยังกับผีจับยัด นำก่อนหนึ่งต่อศูนย์ สีฟ้าครับ ขึ้นเกมมา น้องปอน ตามไล่บี้ครับขึ้นเกมยากเลยทีเดียว
ปอนปอน
แล้วพี่เบอร์สิบเอ็ดก็พยายามมาช่วยครับ หลุดมาตรงนี้ผมอันโทนี่ครับ
ปอนปอน
ลูกข่างเทิร์นจ่ายไปให้น้องปอน น้องปอนให้น้องหยุนน้องหยุนแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
เฮ้ย โอ้ยทำอะไรก็ดีไปหมด
เสียบคานเข้าไปครับขึ้นนำสองต่อศูนย์
ปอนปอน
ดูกันอีกครั้งหนึ่งแบบใกล้ๆ แต่งเข้าขวาแล้วอือหือไม่แน่ใจว่าเข้าไหมนะแต่ทีมผมเข้าใจว่าเข้านะครับ
เฮ้ย โอ้ยทำอะไรก็ดีไปหมด
แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ยังนำอยู่ดี ตรงนี้พี่เบอร์สิบเจ็ด บังบอลไว้แล้วจ่ายป้ายไปด้านขวาให้พี่เบอร์สิบเอ็ดพี่เบอร์สิบเอ็ดบังไว้น้องปอนตามไล่บี้ตลอดครับผมบอกว่าเบาหน่อยน้องเออ
เบาเบาเบา โทษพี่เขาด้วย
ไม่ต้องไล่บี้ขนาดนั้นบอลนำนะ แล้วตรงนี้ครับพี่ สีฟ้าจ่ายไหมพี่เบอร์หกพี่เบอร์หก หันหน้าเข้าหาโกแล้วจ่ายออกมาผมก็จิ้มบอลสกัดไว้ได้ครับพี่เบอร์สิบเอ็ด แต่งเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้แต่ว่าผู้รักษาประตูทีมผมยังเซฟไว้ได้ครับ
สวยครับ
เตะมุมขึ้นมา
ริมเส้นมิก
พี่รองเท้าเขียว เลี้ยงจี้เข้าไปครับให้พี่เบอร์หกพี่เบอร์ให้พี่เบอร์สิบเอ็ดพี่เบอร์สิบเอ็ดแต่งเข้าซ้ายแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้ายไว้ดีพี่คิม
ยังไงยิง ติดบล็อกพี่คิมครับ สีฟ้ายังได้บุกต่อเนื่องครับทีมผมเล่นรับซะเยอะครับเกมนี้ แล้วแหม
เยี่ยมมาก ทางเอาไปทางเอาไป
ยิงไกลดูครับ
พี่มา
เซฟไว้ได้สบายๆตรงนี้น้องปอนทำชิ่งกับผม
ปอนปอนปอน ไปไปปอน
ผมเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับโดนเข้าข้างข้างหลังครับแต่ว่า
ได้อยู่น้อง
ยังได้อยู่ที่น้องอาร์มน้องอาร์มจ่ายคืนมาตรงนี้ผมโดนเข้าข้างหลังอีกแล้วครับก็เลยดึงจังหวะนิดนึงคืนให้พี่คิม
ฝากก่อนฝากก่อน
พี่คิมหาตัวจ่ายแล้วแทงแม่กับน้องหยุนแหมแต่ว่าจังหวะมันไม่ได้ครับ
มิกตามหน่อยมิกตัวเดียวตัวเดียว
พี่โบหกกระชากขึ้นมา รอเพื่อนนิดหนึ่ง คืนไปให้พี่รองเท้าเขียว พี่รองเท้าเขียวเลี้ยงจี้ขึ้นมาแล้วจ่ายมาตรงนี้ผมได้เหลี่ยมครับเลยบังเอาลูกทุ่มฮะ แล้วก็ทุ่มขึ้นไปน้องหยุนน้องหยุนก็พลิกบอลไป
โยนดึง
จ่ายให้กับน้องมิกน้องมิกก็ใช้ความเร็วเลี้ยงขึ้นมาตั้งมุมครับ ยังได้อยู่ไหมแหม่
ดูบอลหน่อยมิก
ออกไปเองครับ ตัดกันมาอีกรอบหนึ่งเป็นน้องปอนครับได้มีพื้นที่หลุดเดียวเดียวแล้วยิงลูกนี้แหม่ฟอร์มเก่าๆน้องปอนกลับมาอีกครั้งยิงยังไม่เข้าครับตรงนี้ สีฟ้าได้บุกต่อครับ ปีเบอร์สิบเอ็ดบังบอลเล่นแต่ว่าจับบอลยาวไปนิดนึงครับน้องปอนจ่ายไปน้องหยุน
ปอนปอนเหยียบมา โยนใจเย็น
น้องหยุนจับบอลแล้วตรงนี้ไปน้องมิกน้องมิก
ดึงช้าหน่อยของบอลหน่อย
ยังไงเลี้ยงขึ้นมายิงเองครับโอ้โหใจคอ
ของบอลหน่อยน้องเล่นรับทั้งเกมเลยเหนื่อย
ไม่จ่ายให้เพื่อนครับ ออกหลังไป
ไม่ต้องรีบเข้าทำ
เป็นลูกเตะมุมครับตรงนี้ แล้วน้องมิกครับ เปิดเข้ามาตรงนี้น้องปอนได้มงเก่งคอรอมงแต่มันไม่ตรงกรอบครับน่าเสียดายจริงๆ สีฟ้าเล่นเร็ว พี่เบอร์สิบเอ็ดจับบอลน้องมิกแย่งไว้ได้
คืนคืนคืน
แล้วบังบอลไว้ไม่ยอมออกบอลครับตรงนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกี่ยวกันล้มเรียบร้อยชนกัน
เกี่ยวกันเกี่ยวกันเกี่ยวกันไม่เป็นไรไหมเจ็บเปล่า พี่ไปเลยครับ
ก็เป็นจังหวะเกี่ยวกับล้มครับไม่ได้มีอะไร
ล้ม
พี่เขาก็เล่นต่อได้ครับไม่เป็นไรครับขอโทษขอโพยกันไป
โทษนะพี่
จบเกมไปครับก็ชนะไปอีกหนึ่งเกมและเกมสุดท้ายครับเจอกับสีฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับที่ตัดเกมนี้มาให้ดูเนี่ยเพราะว่าเป็นน้องแฟรงค์นะที่จะเป็นพระเอกของเกมนี้นะครับ คือน้องอาจจะไม่ได้เตะเก่งมากครับแต่ว่า มีความขยันแล้วก็อะไรที่น่าสนใจให้ดูกันในเกมนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ตรงนี้สีฟ้าได้บุกขึ้นมาครับ พี่เขาดึงรอเพื่อนแต่ว่าเสียหลักล้มลงไปครับตรงนี้เป็นจังหวะสวนกลับผมก็จ่ายป้ายไปให้น้องปอนทางด้านซ้ายน้องปอนทำยังไงสับสับหนึ่งสองสามแล้วยิง โอ้โหโกเขาพลาดครับน้องปอนก็ได้อานิสงส์ไปครับจังหวะนี้ทำให้ทีมผมขึ้นนำหนึ่งศูนย์ แล้วตัดกลับมาครับ
หลอกสวย
พี่รองเท้าเขียวจ่ายย้อนไปพี่เบอร์หกพี่เบอร์เบอร์เบอร์ห้าไม่ใช่เบอร์หก ยิงลูกนี้ติดเซฟผู้รักษาประตูครับแต่ว่าที่ฮาก็คือน้องมิกกู
ไอ้สัตว์หันหลังให้บอล มึงหันหลังให้บอลได้ไง
หันหลังหลบบอลซะแล้วแหมกองหลังอะไรกันเนี่ย มีความกลัวบอลอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับเนี่ย
กองหลังกูหลบบอลซะแล้ว
ตรงนี้ครับสีฟ้า จ่ายมาครับ พี่เบอร์หกป้ายไปพี่อื้อหือ บอลออกข้างไปครับ ตรงนี้น้องมิก โยกหลบไปหนึ่งคน ปายไปกับน้องอาร์มน้องอาร์มตรงนี้ ดึงรอเพื่อนจ่ายไหมผมผมก็ไม่รู้จะทำอะไรครับยิงอัดเข้าไปเลยครับแล้วตรงนี้บอลถึงน้องแฟงน้องแฟงจับบอลยาว
ดีแฟงเอาไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้
เสียบอลไปดูความขยันของน้องแฟงครับโอ้โหวิ่งไล่กวด
มัน
ยังกับตำรวจจับโจรดูครับนี่ครับไปแซะบอลคืนมาได้ครับสุดยอดมากครับน้องแฟง และตรงนี้ครับ น้องมิกให้ไปน้องหยุน น้องหยุนตรงนี้โยกเข้ามาตรงกลางแล้ว ไม้ผมผมก็ทำการจ่าย killer pass แบบเหนือๆให้น้องหยุนหลุดไปยิงเดียวๆแบบโล่งๆสองประตูต่อศูนย์ดูภาพช้ากันอีกทีนึงแบบอีกมุมหนึ่งครับนี่ครับ killer pass แบบเหนือชั้นเหนือชั้นเลยทีเดียวนี่ครับดูดูอีกครั้งหนึ่ง น้องหยุนก็หลอกยิงเข้าไปครับ ทีมรองเท้าเขียวครับโยกเข้าซ้าย ดูทักษะ footwork ครับไม่ธรรมดาจริงพี่เขา
เฮ้ยตกใจหมดเลย
แล้วตรงนี้ จ่ายไป
เดินเลยแฟงเดินตรง
พี่รองเท้าเหลืองพี่รองเท้าเหลืองตรงนี้เบอร์ยี่สิบเอ็ดเปิดเข้ามาข้างในแหม่บอลมาอยู่ที่ปอนครับ
ซ้ายอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียว ปอนไป พลิกได้พลิกได้ ไอ้มิมาเติมแล้ว
น้องปอนกระชากขึ้นไป กระชากขึ้นไป ไม่จ่ายครับยิงเองครับโอ้โห มันยังไงมันก็ต้องจ่ายแต่มันเลือกยิงเองอ่ะเออ ใจคอแล้วนูน้องแฟงครับขยัน
จิ้มมา จิ้มมาพี่มา
เบียดแย่งบอลล้มไปแล้วครับโอ้โห
ไม่เป็นไรพี่เล่นเลยเล่นเลย
ด้วยความที่ไม่ค่อยฟิตครับ
น้องเขาเหนื่อยน้องเขาเหนื่อย
พี่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยครับแต่ว่าน้องแฟงขาอ่อนล้มไปเองครับ แล้วตรงนี้พี่รองเท้าเขียวได้ฉีดยา
โอ้ฉีดยา
ออกหลังไปครับ น้องอาร์ม ป้ายไป แล้วตรงนี้น้องแฟงได้บอลครับเพื่อนก็ตะโกนบอกว่า
โอเค
ใครว่างจ่ายเลยน้องเขาจ่ายทีมตรงข้ามครับเพราะว่างเหมือนกันเป็นยังไงน้องแฟง ไอ คิว สองร้อยไอเวนโอ้โหเกือบเสียประตูครับ เพื่อนต้องหันมาด่าครับที่ว่างเนี่ยทีมเราไม่ใช่ทีมตรงข้ามนี่ครับ ความฮาของน้องแฟง
จอให้ลงหน่อย
ยกให้เลยครับเกมนี้
มันพุ่งไป
และตรงนี้สีฟ้าได้โอกาส ยังไงยังยิงไม่ได้ครับ ไหลไหมผมผมพลิกขึ้นมาครับตรงนี้น้องอาร์มวันนี้ยังไม่ได้ยิงครับผมอยากปั้นน้องเขาผมก็เลยไหลบอลไปน้องอาร์มง้างตีนยิงโอ้โห ข้ามคานครับ
เลยเลยเลยพี่เลยเลยพี่
แล้วสีฟ้ายังไม่ยอมครับที่รองเท้าเขียว
เยี่ยมมากไป มิกข้างหน้าสามตัว
โดนแย่งไปบอลอยู่ที่น้องมิก
มองไว้เลี้ยงจี้ไปจี้ไปจี้ไป
น้องมิกไหลคืนปอนแต่มันยาวนิดนึงครับแต่ว่าน้องปอนยัง speed ไปจิ้มบอลเข้าประตูไปได้ครับ ได้มาอีกหนึ่งประตูครับ และในเกมนี้ก็ประมาณนี้ครับ ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับก็จะเป็น ประตูที่ผมทำได้กับสีส้มนะครับคือสีส้มเขายืมผมไปเล่นด้วยนะ ก็มาดูครับว่าจะเป็นยังไงครับแต่วันนี้ผมสแกนแล้วเห็นโกออกมาไกล
พลิกได้พลิกได้
ผมก็เลยจับบอลปุ๊บชั่งน้ำหนักนิดนึงชิปทันทีโอ้โหเหนื่อยชัดไหมทุกคนเป็นไง ไม่ธรรมดามาดูภาพช้ากันอีกมุมหนึ่งดูครับจับบอลปุ๊บ มองหน้าชิปแหมแต่น้องปอนบังกล้องพี่นิดนึงนะ กะจะสกัดดาวรุ่งพี่ใช่ไหมเนี่ย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ